โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนกันด้วยนะ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกมใหม่น่าเล่นที่มีชื่อว่า Adventure of White Chord เป็นเกมแนว IDLE RPG จอแนวตั้ง ภาพน่ารักสดใสเล่นได้ทุกเพศทุกวัย แถมตัวเกมเองก็ไม่กินเวลาชีวิตด้วย เราสามารถปิดจอแล้วปล่อยฟาร์มทรัพยากรยาวๆได้เลย เหมาะกับสายทำงานหรือว่าคนที่มีเรียนเยอะๆ เรียนหนักๆ ไม่มีเวลาเล่นเกม ก็สามารถหยิบเกมนี้มาลองเล่นกันได้เป็นระยะเวลาสั้นๆ แก้เครียดก็ได้ เพราะในตัวเกมระบบมันก็ไม่ได้ซับซ้อนยุ่งยากอะไรมากมายเลยครับ เน้นการพัฒนาตัวละครพัฒนา ID ของเราให้ไปไกลๆมากขึ้น ให้เราได้เห็นความเติบโตของ ID เราก็เพียงพอแล้ว ส่วนตัวระบบอื่นๆภายในเกมจะเป็นยังไงขอเชิญรับชมได้เลยครับ คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย UgPhone บริการ cloud phone ราคาถูกและมาแรงที่สุดในตอนนี้ หมดปัญหาเรื่องเปลืองไฟ CPU ร้อน แบตเสื่อม สเปคเครื่องต่ำ เราสามารถเปิดเกมฟาร์มไอเทมทิ้งไว้ได้ยาวๆ ถึงแม้จะปิดเครื่องไป เกมที่เล่นไว้ก็คงอยู่เหมือนเดิม นอกจากนี้ UgPhone ยังเปิดได้หลายจอ แถมมีให้ใช้งานได้หลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Android iOS PC และบนเว็บไซต์ ทั้งหมดที่พูดมานี้จ่ายค่าบริการขั้นต่ำเพียง 10 บาทต่อวัน สำหรับใครที่สนใจสามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือจะเอาโค้ดไปใส่ในแอปเพื่อรับเพชรใช้ลดราคาได้ถึง 20 บาทเลยทีเดียว อย่างที่บอกไปว่าตัวเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้เล่นยุ่งยากซับซ้อนอะไรมากมาย วิธีการเล่นหลักๆของเกมนี้เลยก็คือ ปล่อยให้ตัวละครของเราเนี่ยสู้บอสตะลุยด่านแล้วก็เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละด่านเนี่ยก็จะเจอบอสหลากหลายรูปแบบแตกต่างกันไป แล้วเราเนี่ยก็จะพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราเนี่ยไปได้ไกลไต่ด่านไปได้มากขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างที่เรากำลังสู้ด่านหรือว่าทำอะไรบางอย่างอยู่เนี่ยเราก็สามารถทำการกดกาชาที่อยู่ตรงกลางหน้าจอได้ เป็นกาชาที่เขาจะให้ลูกแก้วให้เหรียญมา แล้วให้เราเนี่ยทำการกดสุ่มนะครับ ด้านล่างเนี่ยมันจะมีจำนวนบอกนะว่าเราเหลืออยู่ปริมาณเหรียญเท่าไหร่ อย่างตอนนี้ผมเหลืออยู่ประมาณ 1,074 เหรียญใช่ไหม ผมก็สามารถกดสุ่มได้เรื่อยๆเลยนะครับ การสุ่มกาชาตรงกลางหน้าจอแต่ละครั้งเนี่ยจะให้ของที่เอามาสวมใส่ตรงกลางหน้าจออีกทีหนึ่งที่เราเห็นด้านหน้านี้เอง ที่เห็นตัวละครผมเนี่ยมีของสีม่วงเยอะเพราะว่าผมเล่นไปไกลประมาณนึงแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หายากมากมายนะ แล้วก็กดสุ่มไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ แล้วพอเดี๋ยวเล่นไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยเลเวลประมาณ 12 เขาจะมีการปลดล็อกการสุ่มอัตโนมัติให้ เราก็จะสามารถมากรองได้ว่าเราจะสุ่มอุปกรณ์ระดับไหน ระดับหายากไหม แล้วก็แต่ละอุปกรณ์ที่เราสุ่มมาเนี่ยเราต้องการ option เท่าไหร่นะเราก็สามารถมาปรับแต่งตรงนี้ได้แล้วก็กดเริ่ม พอกดเริ่มไปปุ๊บตัวกาชาเนี่ยมันจะหมุนให้เราอัตโนมัติเลย แล้วก็มันจะสุ่มให้เราขึ้นมา ถ้าเกิดว่าเป็นอุปกรณ์ที่เราตั้งเกณฑ์เอาไว้ในอัตโนมัติ อย่างของผมเนี่ยตั้งเป็นสีฟ้าใช่ไหม ถ้าของชิ้นนั้นมันเป็นสีฟ้าหรือมากกว่า มันจะขึ้นมาให้เราดู stat ว่าเราเนี่ยจะได้ของที่ดีหรือเปล่า ถ้าของที่ดีเนี่ยก็คืออักษรตัวลูกศรสีเขียวเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นไปด้านบนนะครับ ถ้าตัวของไม่ดีเนี่ยมันจะขึ้นเป็นลูกศรสีแดงชี้ลงมาข้างล่าง แล้วก็กดสวมใส่แทนที่เข้าไป ด้านบนก็จะบอกพลังว่าเราได้พลังเพิ่มมาเท่าไหร่ แล้วเราก็ขายอุปกรณ์เดิมทิ้งนะครับ แล้วเราก็สุ่มแบบเนี้ยไปเรื่อยๆตรงกลางหน้าจอ ตัวด้านบนเนี่ยก็ให้ตัวละครของเราเนี่ยผ่านด่านต่อสู้โดยอัตโนมัติไปเองเลย เราไม่ต้องไปควบคุมหน้าจออะไรให้ยุ่งยากมากมาย แล้วก็ปล่อยชิวไหลชิวไปเรื่อยๆ แล้วตัวตู้กาชาเนี่ยมันจะมีเลเวลของมันด้วยนะครับ ให้เราสังเกตที่ตรงที่มันเป็นตัวเลขเล็กๆที่เขียนว่าเลเวล5เดี๋ยวผมขอกดหยุดก่อนนะ แล้วก็ลองกดดู ตู้กาชาเนี่ยมันจะสามารถอัปเกรดตัวเองได้ โดยการใช้เหรียญทอง เหรียญทองเนี่ยเราก็จะได้จากการผ่านด่าน ได้จากการหมุนกาชา แล้วก็ได้จากการลง dungeon พอเราเอาเหรียญทองมาอัปเกรดตู้กาชาได้ มันจะมีขั้นของมัน ช่วงแรกเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 2 ขั้น แต่นี้ผมอัพไปไกลละก็เลยได้ 3 ขั้น ก็จะใช้เงินอัพ พอเรากดอัพครบปุ๊บ มันจะมีเวลา cooldown ด้วย ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจรอเราก็สามารถกดข้ามได้โดยใช้ตั๋วข้าม แล้วมันก็จะมีบอกว่าถ้าเราอัปเกรดตู้กาชานี้เนี่ยมันจะเลื่อนระดับความหายากอุปกรณ์ โอกาสความหายากอุปกรณ์เนี่ยขึ้นไปสูงแค่ไหน อย่างตู้ก่อนหน้าคือสามารถหาสีม่วง อุปกรณ์สีม่วงได้แค่ 3% ถ้าผมอัปเกรดตู้นี้เป็นเลเวล6ได้ ผมจะสามารถหาอุปกรณ์สีม่วงได้ มีโอกาส 4% ต่อการหมุน 1 ครั้งนั่นเองนะครับ หลักๆแล้วก็ประมาณนี้แหละครับ ช่วงแรกเน้นเปิดกาชาในกลางหน้าจอแล้วก็สู้บอสตะลุยบอส สู้มอนผ่านด่าน แล้วพอเล่นไปถึงเลเวล12 แล้วก็ชิลแล้วก็สามารถมาเปิดหมุน auto ไปเรื่อยๆได้แล้วนะครับ แต่อย่าลืมดูตัวเลขปริมาณเหรียญที่เรามีในการหมุนด้วยนะ เพราะมันไม่สามารถหมุนได้แบบไม่มีที่สิ้นสุด มันมีปริมาณจำกัดอยู่นะครับ ก็ลองคิดดูเอาแล้วกันว่าจังหวะนี้เราควร หยุดหมุนดีไหมหรือว่าเราควรจะไปทำอะไรก่อนดี แต่ส่วนมากเนี่ยผมจะหมุนแค่ช่วงที่มันมี quest ให้เราหมุนนะครับพอพูดถึง quest ลืมพูดไปเลย คือเวลาเราเล่นผ่านด่านแบบเนี้ย นอกจากที่เราต้องมาดูว่าเราหมุนได้อะไร เราสู้กับตัวอะไรแล้วเนี่ย เราต้องมาดู quest ด้วยนะครับที่ด้านซ้ายล่าง อย่าง quest เนี้ยเขาบอกว่าให้เราเคลียร์ด่าน3เลเวลท้าทายคลังของแม่มด ก็คือให้ไปเคลียร์ dungeon ที่ชื่อว่าคลังของแม่มดนั่นเอง นั่นก็คืออีก content หนึ่งที่เราจะมาแนะนำกันก็คือมากดที่ไอคอนด่านครับ ไอคอนด่านเนี่ยมันจะรวบรวม dungeon ต่างๆที่เราปลดมาได้ แต่ละ dungeon เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ในการเข้าไปหาแตกต่างกันไป แล้วก็ ใช้ปริมาณกุญแจแล้วก็รูปร่างกุญแจการเข้าไปที่แตกต่างกันไปด้วย อย่างใน quest เขาบอกว่าให้เราไปท้าทายคลังของแม่มดใช่ไหม แล้วก็กดเข้าร่วมแล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะ แล้วก็รอให้ตัวละครมันต่อสู้ผ่านด่านนะ gameplay มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็พวก skill ต่างๆเนี่ย มันจะปลดล็อกช่องขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเราเล่นไปไกลๆนะครับ ช่วงแรกรู้สึกว่าจะสามารถใส่ skill ได้ทั้งหมดประมาณ2 skill นะ เป็น skill ของตัวละครของเรา แล้วก็เป็น skill ที่เราสุ่มกาชามา พูดถึงสุ่มกาชาเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงระบบพัฒนาตัวละครกันเลยดีกว่านะครับ ระบบตัวสุ่ม spin เนี่ยเราก็คงไม่ต้องพูดแล้วเนอะเพราะว่าอธิบายไปหมดแล้วว่าหลักการมันคือยังไง ก็คือสุ่ม1ครั้ง แล้วก็หาของดีๆมาใส่ ถ้ามีการ up level ก็ไป up level ก่อน ค่อยมาสุ่มมันจะได้คุ้มค่านะครับ ต่อมาก็คือการหา skill สุ่ม skill สวมใส่ แล้วก็เอามาอัพขั้นนั่นเอง ให้เรามากดที่ร้านค้าครับ ขวาล่างแล้วก็ในร้านค้าเนี่ยจะมีให้เราสุ่มอยู่ทั้งหมด 3 ตัวเลือกด้วยกัน อันแรกคือสุ่มเสียงวิญญาณ อันที่ 2 คือสุ่มสัตว์เลี้ยง แล้วก็อันที่ 3 จะเป็นสุ่ม skill เรามาดูที่สุ่ม skill กันก่อน สุ่มแต่ละสุ่มเนี่ยจะใช้วัตถุดิบแตกต่างกันด้วยนะ อย่างสุ่มวิญญาณเนี่ยจะใช้ตั๋วม่วง สุ่มสัตว์เลี้ยงใช้ตั๋วส้ม แล้วก็สุ่ม skill จะใช้ตั๋วฟ้า ถ้าใครอยากจะได้สุ่มฟรีก็สามารถดูโฆษณาเพื่อรับสุ่มฟรีได้แล้วก็กดสุ่มไปเลย ตั๋วก็สามารถดูได้ที่ด้านบนนะ มันจะมีบอกไว้แล้วว่าเรามีตั๋วมีเพชรอยู่เท่าไหร่นะครับ พอสุ่มเสร็จปุ๊บมันก็จะปรากฏของมา แล้วพอเราได้ skill มาให้เรามาที่ไอคอนการก่อตัวครับ ไอคอนที่2ข้างๆกับไอคอนตัวละครด้านล่าง แล้วก็กดเสริมพลังทันที skill เนี่ยเวลาเราสุ่มมาได้ เวลาเราได้ซ้ำเนี่ยเราจะสามารถเอามาอัปเกรด skill นั้นได้นะครับ ยิ่งเราอัปเกรดซ้ำมากเท่าไหร่เนี่ยเลเวลของ skill มันก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น แต่หลักๆเนี่ยเกมนี้มันจะดูเรื่องความเก่งเกี่ยวกับสี skill ซะมากกว่านะครับ ต่อให้ skill ต่ำเยอะเลเวลเยอะแค่ไหนก็สู้ความเก่ง skill ที่มันระดับสูงมากขึ้นก็ไม่ได้นะ เหมือนจะมีอยู่หลายระดับเหมือนกันนะ โอ้โห มีถึงระดับ4รุ้งเนี่ย พอเราได้ skill มาแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเลือกเอง เราสามารถกดติดตั้งทันทีได้ เขาก็จะเลือก skill ที่เรามีอยู่เนี่ย แล้วก็วิเคราะห์ดูว่าอันไหนมันเก่งสุด แล้วก็เอามาสวมใส่ให้กับเราทันทีเลย แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งยากมานั่งจัดเอง หลักการของการสุ่ม skill การสุ่มสัตว์เลี้ยง แล้วก็การสุ่มวิญญาณเนี่ยจะคล้ายกันเลยครับ ก็คือสุ่มมาใช่ไหมก็จะได้ของพวกนี้มา แล้วก็มาดูที่การก่อตัว แล้วก็จากเรามาดูแท็บ skill เนี่ย เราก็มาดูแท็บสัตว์เลี้ยง แล้วก็กดเสริมพลังทันที มันก็จะรวมแล้วก็กดติดตั้งทันที มันก็จะเอาของที่ดีที่สุดในกลุ่มสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาติดตั้งให้เราแค่นั้นเลย แต่ว่าถ้าเป็นสุ่มวิญญาณเนี่ยมันจะแตกต่างจากพวกนิดหน่อยก็คือ ตัววิญญาณเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับตัวละครของเราที่ใช้ในการตะลุยด่านเลย แต่ไม่ต้องห่วงว่าเราจะได้หายากแล้วก็ แล้วก็เล่นยากไปเรื่อยๆ ไม่ได้ตัวละครหายากเลยนะ เขาจะมีการแจกตัวละครหายากมาให้เราครับ เป็นตัวละครระดับ legend หรือว่าระดับตำนานเลย ก็คือน้องที่ถือธนูเนี่ยแหละครับ คือตัวแจกนะ พอเล่นไปสักพักเนี่ยเขาจะมีแจกเข้ามาในจดหมายครับ พอเราจะอัปเกรดเนี่ยก็ให้เรามาที่ตัวละครเนาะซ้ายล่างสุดแล้วก็มาที่เสียงวิญญาณ แล้วก็กดเสริมพลังทันที หลักการนี้ก็คล้ายกับหลักการอัปเกรด skill กับสัตว์เลี้ยงเลยครับ ยิ่งมีตัวซ้ำมากเท่าไหร่ มันยิ่งอัปเกรดไปได้สูงมากขึ้นเท่านั้น แต่เหมือนเดิมว่าหลักการของเกมนี้คือ ขั้นสูงจะชนะขั้นต่ำนะครับ ต่อให้ขั้นต่ำเนี่ยจะเลเวลเยอะแค่ไหน แต่ขั้นสูงเลเวลน้อย ขั้นสูงก็ชนะอยู่ดี เพราะงั้นเราก็สวมใส่ขั้นที่สูงที่สุดไว้ก่อนจะดีกว่า หรือไม่เราก็มาลองดูก็ได้ว่าเอฟเฟกของตัวนั้นเนี่ยมันถูกใจเราไหมนะ อย่างตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวแจกที่เขาให้มาเริ่มต้นเราเลย แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวแจกฟรีอีกทีนึง ที่เป็นตัวเก่งกว่าแจกผ่านช่องทางจดหมายนะครับ ระบบเพิ่มความเก่งต่อมาก็คือระบบการอัพขั้นการตื่นตัว ก็เหมือนเดิมครับ มาที่ตัวละครนะ มุมซ้ายล่างแล้วก็มาที่แท็บตื่นรู้ตื่นตัวแล้วก็เรียกนะแหมหลายชื่อซะเหลือเกิน ระบบนี้เนี่ยมันจะให้เราทำ quest ที่เขาแสดงขึ้นมา ถ้าเราทำ quest สำเร็จ เราสามารถมากดตื่นรู้ได้ พอเรากดตื่นรู้ปุ๊บตัวละครเราจะอัพขั้นการตื่นตัวครับ อย่างตอนนี้ตัวละครผมเนี่ยการตื่นตัวอยู่ที่ระดับเลเวล5นะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะว่าเราอัพไปแล้วเราเปลี่ยนตัวละครมันจะหายไหม ไม่หายครับ มันจะติด ID เราไปเลยนะ เรื่องของขั้นการตื่นตัว ขอแค่เรามาทำ quest แล้วก็อัปเกรด มันจะได้ทั้งพลังชีวิตเพิ่ม ได้ทั้งพลังโจมตีพลังป้องกันเพิ่มนะครับ ก็มาลองทำ quest แล้วก็มาอัปเกรดตรงนี้ มันก็จะทำให้เราเนี่ยผ่านด่านได้ไกลแล้วก็ผ่านด่านได้ง่ายมากขึ้น อีกระบบหนึ่งที่ช่วยเพิ่มความเก่งให้กับตัวละครก็คือระบบรวบรวม มันจะอยู่ในแท็บภารกิจครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาไปใส่ในตรงนั้นนะ จะอยู่ที่มุมซ้ายบน แล้วก็กดภารกิจ แล้วก็มาที่รวบรวม พอเวลาที่เรารวบรวมตัว skill รวบรวมสัตว์เลี้ยง หรือว่ารวบรวมเสียงวิญญาณเนี่ยให้เป็น pattern ได้หรือว่าเป็นธีมได้เนี่ย เราจะสามารถมากดเสริมพลังแล้วก็ได้รับพลังเพิ่มขึ้นได้นะเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกเป็นแก๊งมั้งเขาเรียกเป็นหมวดหมู่เรียกงี้ละกัน ถ้าเราสะสมหมวดหมู่ได้เนี่ย เราจะสามารถมาเสริมพลังแล้วก็ได้ค่า status เพิ่มขึ้นได้นะครับ หลักๆก็จะได้จากการสุ่มนี่แหละ สุ่มทั้ง 3 อย่างเนี้ยมา แล้วพอเราอัปเกรดขั้นได้ อัปเกรดกลุ่มได้ เราก็สามารถมากดเสริมพลังตรงนี้ได้ แล้วก็จะเก่งขึ้นนะครับ ในหน้านี้ที่เหลือก็เป็นภารกิจทั่วไปเลยครับทำภารกิจรับของอุ้งมือแมวเนี่ยคือตัวกาชานะ ตัวให้เราสุ่ม spinner นะครับ ส่วนนี้จะเป็นพวกภารกิจต่างๆ แล้วก็มากดปลดล็อกทำนู่นทำนี่ ให้เราเนี่ยเก่งมากขึ้น เอาเพชรไปใช้จ่ายทำนู่นทำนี่ให้เราเก่งมากขึ้น พัฒนา ID ไปเรื่อยๆได้นะ แล้วก็ระบบ Idle อยู่ตรงไหน ระบบ Idle อยู่ตรงกล่องของขวัญเลยครับ สังเกตตรงกลางหน้าจอทางด้านขวาหน่อย มันจะอยู่ตรงใกล้ๆกับ skill เปล่งแสงอยู่ แล้วก็กดเข้าไป กล่องของขวัญคือรางวัล Idle นั่นเอง รางวัล Idle จะยิ่งได้รับของหายากมากขึ้นตามด่านที่เราเล่นถึงนะครับ แล้วก็จะมีบอกว่าเรารวบรวมมาได้เท่าไหร่ กี่ชั่วโมงตามเวลาที่เราออฟไลน์ไป มีได้อู้มือแมวด้วยนะ ก็คือได้ตัวสุ่มตู้กาชาด้วย เสร็จปุ๊บแล้วก็มากดรับได้นะครับ แล้วก็จะได้รับของมา เราสามารถมารับได้เรื่อยๆเลยนะ ถ้าเราสะสมเวลาไว้ แล้วก็มันจะมีให้เราดูโฆษณา 3 ครั้งต่อวัน เพื่อที่เราจะสามารถรับรางวัล Idle เพิ่มได้ โดยการกด 1 ครั้งจะคำนวณรางวัล Idle 3 ชั่วโมงมาให้เรานะครับ ก็อย่าลืมมากดด้วยนะ ดูโฆษณาตรงนี้ ถ้าใครไม่อยากดูโฆษณาเขาก็น่าจะมีแพ็กเกจข้ามโฆษณาเอาไว้อยู่นะครับ ส่วนระบบอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีระบบบ้านนะที่ยังไม่ได้ปลดล็อกระบบอย่าง full เต็มเวอร์ชันสักเท่าไหร่ เขาบอกว่าระบบบ้านเนี่ยจะปลดล็อกแบบเต็มเวอร์ชันหลังจากที่ตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเปิดมาเป็นระยะเวลา 7 วันนะครับถึงจะปลดล็อกระบบบ้าน ซึ่งระบบนี้ผมก็ไม่สามารถพาไปดูได้เนาะเพราะว่ามันยังไม่ปลด แต่คิดว่ามันน่าสนใจนะ มีเป็นขั้นเป็นขั้นให้เราดูด้วยเห็นไหมแล้วแต่งสไตล์ซะแบบน่ารักเชียระบบต่อมาก็จะเป็นระบบคลับหรือว่าระบบกิลนั่นเองนะครับ ระบบกิลก็เหมือนกิลเกมทั่วไปเลยก็คือมีบริจาคคลับนะ สามารถมาบริจาคกิลเพื่อให้กิลเนี่ยเลเวลสูงขึ้นได้ แล้วยิ่งกิลเลเวลสูงก็จะยิ่งได้รับคนเพิ่มมากขึ้น พอรับคนเพิ่มเข้ามาในกิลเยอะก็จะมีคนช่วยตีบอสในกิลเยอะ มีคนช่วยเล่น guild war ด้วยนะครับ เกมนี้เหมือนจะมี guild war กับ guild boss ด้วยนะครับ ส่วนคลับร้านค้าก็เวลาเราบริจาคกิลเราจะได้แต้มมา แล้วก็สามารถเอาแต้มมาซื้อของในร้านค้าได้ และที่ยังไม่ได้ปลด2อันด้านซ้ายเนี่ย ด้านขวาเนี่ยหลงซ้ายหลงขวาอีกแล้วผม ด้านบนสุดนะจะเป็นบอสนะ ดูจากรูปร่างหน้าตานะ ผมยังไม่เคยเล่น น่าจะเป็นเรื่องของบอสกิลนะครับ ส่วนด้านล่างสุดเนี่ยที่อยู่ขวาล่างเนี่ยที่เป็นรูปธงแดงฟ้าเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็น guild war นะ เดี๋ยวต้องมารอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง ใครที่สนใจก็มาเข้ากิลผมได้นะ ชื่อกิลว่า Seven Knights นะครับ ตัวเกมมันก็จะประมาณนี้แหละ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนมากมายครับ ปล่อยตัวละครสู้มอนสู้บอส ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ไหวเราก็มาทำภารกิจมาสุ่ม skill สุ่มสัตว์เลี้ยง สุ่มตัว skin วิญญาณแล้วก็มาสุ่มกาชาตรงนี้ได้นะครับ หมุนกาชาหาของดี นี่เจอของดีแล้วสวมใส่แล้วก็กดขายไป มันไม่มีระบบหยุดบอสนะเกมนี้คือมันจะเล่นแบบตะลุยบอสไปเรื่อยๆเลย ส่วนระบบอื่นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนไปลองศึกษาแล้วก็ค้นหาดูเองนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไปเนาะ ส่วนเรื่องของโค้ดการแจกโค้ดการตั้งค่าเนี่ยให้เรามาที่รูปโปรไฟล์ของเราครับ แล้วก็มาที่การตั้งค่า แล้วก็มาที่รหัสแลกรับนะ แล้วก็นำโค้ดมากรอกที่นี่เลยครับ เดี๋ยวโค้ดเนี่ยผมจะวางไว้ในคำอธิบายคลิปแล้วก็ในช่องคอมเมนต์นะ แล้วก็ในหน้านี้จะมีพวกตั้งค่าเกม มีตั้งค่าการผูกบัญชี ถ้าผูกบัญชีเนี่ยจะได้รางวัลเป็นเพชรด้วยนะ อย่าลืมมาผูกกันด้วยนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยจะเล่นอยู่ที่ เซิร์ฟเวอร์ 169 นะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเปลี่ยนเซิร์ฟยังไงนะครับ ส่วนตัวมองว่าเกมนี้มันก็เป็นเกมที่เล่นได้ชิลๆดีนะ ไม่ค่อยมีการดูโฆษณาเยอะมากเท่าไหร่ หลักๆเท่าที่เห็นเนี่ยก็จะมีดูโฆษณาสุ่ม skill สุ่มพวกนั่นพวกนี่ มีดูโฆษณารับรางวัลไอดอลเพิ่มขึ้น แล้วเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีดูโฆษณาเพิ่มจำนวนการลง dungeon ด้วย ซึ่งก็มองว่าเป็นพื้นฐานที่ดีนะครับ แค่ไม่มีโฆษณามาเด้งปะทะหน้าเราตอนเล่นก็ถือว่าชื่นชอบมากๆแล้วนะครับสำหรับเกมมือถือแนว Idle คิดเห็นอย่างไรชอบไม่ชอบตรงไหน หรือมีอะไรอยากจะเสริมเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้เลยนะ ลิงก์ดาวน์โหลดเกมก็จะอยู่ในคำอธิบายคลิปเลยสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปสุ่ม spinner หาของดีๆก่อน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ